สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลแนะบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม จากที่ผมเคยนำเสนอหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท แห่งวัดโพธิ์ศรีสะอาด บ้านแกแปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพระอริยสงฆ์เหนือโลก เป็นพระแท้ ซึ่งละกิเลสรูปรสกลิ่นเสียง ละแล้วทั้งปวงไปแล้วรูปหนึ่ง มาวันนี้ ผมทราบว่ามีพระอริยสงฆ์เหนือโลกเหนือสมมุติ อีกรูปหนึ่ง สมถะเรียบง่ายไม่ยึดติดในทุกสิ่ง พระอริยสงฆ์เหนือโลกในตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ สมถะตั้งกุฏิ อยู่กลางป่าเขา มุ่งสู่นิพพาน พระอริยสงฆ์รูปนี้คือหลวงปู่เฉย เป็นพระอริยสงฆ์ ในตำนานท่านอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอนนางงามวัดน้ำอ้อมเป็นที่กล่าวขวัญของลูกศิษย์ลูกหา และชาวบ้านท่านไม่ยึดติดสิ่งใด ในทางโลก เรื่องราวและประวัติของท่าน มีคนรู้น้อยมาก เรื่องราวและประวัติของท่านจะเป็นอย่างไร ไปติดตามเลยครับ หลวงปู่เฉย พระเหนือโลกในตำนานที่ยังมีลมหายใจ ตั้งกุฏิกลางป่าอย่างสมถะมุ่งมั่นสู่นิพพาน ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ สำหรับเรื่องราวของหลวงปู่เฉย พระเหนือโลกในตำนานแห่งวัดน้ำอ้อมที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ ผมต้องการเผยแพร่เรื่องนี้ เพื่อให้รู้ว่าพระเหนือโลกแท้จริงยังมีอยู่เหมือนในอดีต และที่สำคัญท่านยังดำรงธาตุขันธ์เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดมุ่งตรงสู่นิพพานตามเหตุตามปัจจัย ประวัติของท่านเป็นความรู้ที่หายากมาก เพราะท่านวางเฉยไม่พูดอะไรกับใคร ส่วนใหญ่จะได้ยินแค่เสียงให้ศีลให้พรกับชาวบ้าน ส่วนเรื่องประวัตินั้น ไม่มีใครทราบอย่างชัดเจน รู้แต่ว่า ท่านพื้นเพเป็นชาวโคราช เป็นตำรวจเก่า มาอยู่ที่ดอนนางงาม น่าจะประมาณ 30 ปีมาแล้ว และออกธุดงค์มาแล้วถึง 7 ปี แต่ก็ไม่ทราบว่าท่านไปที่ไหนมาบ้าง ถือสันโดษไม่สนใจในสิ่งรอบข้าง และสรีระร่างกายของท่านเอง ท่านปล่อยวางและบำเพ็ญฌานของท่านไป ถามชาวบ้านแถวนั้น หรือใครก็ตามที่รู้จักท่าน ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นท่านอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว กุฏิไม่เคยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแค่ประตูบานเดียวเท่านั้นเอง อย่างไรเสียจะพยายามแสวงหาประวัติของท่าน และจะนำเสนอให้ต่อไปอีก ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เฉย บางท่านอาจคิดว่าเป็นภาพของหลวงปู่คำคนิ้งตอนบวชเป็นฤาษี แต่เรื่องราวทุกอย่างในโลกย่อมถูกเปิดเผยเมื่อถึงเวลาที่สำคัญ ท่านยังมีชีวิตอยู่ปฏิบัติธรรมแบบเงียบๆไม่สนใจทางโลก อยู่อย่างสมถะไม่สะสมเงินทอง เน้นการปฏิบัติมุ่งตรงสู่นิพพาน ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของท่าน ยิ่งประวัติความเป็นมาของท่าน ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะท่านไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เป็นเพียงแค่คำล่ำลือและพูดต่อกันมาของชาวบ้าน ว่าท่านเดินธุดงค์มาอยู่ที่นี่กว่า 30 ปีมาแล้ว ท่านมาอยู่แบบไม่สนใจใคร ใครมาทำบุญถวายอาหารหรือของใช้ ท่านรับแล้วก็ไม่สนใจปล่อยวางไว้ อย่างนั้นจนของเน่าเสีย ของใช้ที่คนนำมาถวาย ก็มีชาวบ้านมาเก็บนำไปกองรวมกันจนนานๆเข้า เจ้าอาวาสที่เป็นลูกศิษย์ของท่านก็มาขออนุญาตนำไปให้วัดอื่น หรือชาวบ้านที่ขาดแคลน เพื่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้หลวงปู่เฉย คือชื่อที่ชาวบ้านเรียกท่านตามจริตที่เห็นด้วยว่าท่านเรียบเฉย กับเรื่องราวทั้งโลก ฉันน้อยมื้อ หากไม่มีใครมาถวายหรือใส่บาตรตอนเช้า ท่านก็จะหุงข้าวต้มก่อไฟเอง ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัย เมื่อรับถวายอาหารจากคนที่มาถวายคนแรกแล้ว ใครมาถวายอาหารอีก ท่านจะไม่รับ เมื่อฉันเสร็จแล้ว ท่านจะกลับเข้าไปปฏิบัติธรรมตลอดโดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น ห้ามใครมาเรียกหรือรบกวนท่าน เพราะนั่นถือว่าเสียเวลาการปฏิบัติของท่านจะเป็นบาปกรรมโดยไม่รู้ตัว หากต้องการไปกราบทำบุญกับท่านควรไปเช้าๆ ท่านจะออกมารับของถวายช่วงเวลา 6:30 ถึง 7:30 หลังจากนั้นท่านจะกลับเข้ากุฏิปฏิบัติธรรม หากใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ลองติดต่อไปยังศูนย์ปฏิบัติธรรมดอนนางงาม วัดป่าน้ำอ้อม ตำบลหนองบัว อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเหตุการณ์หนึ่ง ศิษยานุศิษย์ห่วงหลวงปู่เฉย พระเหนือโลกในตำนาน สำนักสงฆ์วัดน้ำอ้อม อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านอยู่จำศีลในกุฏิโครงสร้างไม้เก่าๆ ที่น้ำท่วมสูงกว่า1 เมตร ไม่ยอมออกนอกพื้นที่ โดยเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ.
2563 เวลา 12:59 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามวลน้ำจากอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาไหลบ่าท่วมบ้านเรือนในเขตพื้นที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วหลายหมู่บ้าน โดยชาวบ้าน ที่บ้านเทพพัฒนาหมู่ที่ 9 ตำบลหนองบัว อำเภอประคำ ต่างคอยเฝ้าระวังมวลน้ำที่อาจจะไหลมาสมทบอีกหรือไม่เพราะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมีมวลน้ำไหลบ่ามาสมทบอีกมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะสำนักสงฆ์วัดน้ำอ้อม ซึ่งชาวบ้านมีความเป็นห่วงหลวงปู่เฉย พระเหนือโลกในตำนานอายุ 95 ปี ที่ยังคงจำศีลอยู่ในกุฏิ ภายในสำนักสงฆ์ท่ามกลางมวลน้ำ ที่ไหลบ่าท่วมสูงกว่า 1 เมตร ชาวบ้านพยายามนิมนต์ให้หลวงปู่ออกจากพื้นที่ เนื่องจากกุฏิ เป็นอาคารไม้หลังเล็ก และมีสภาพทรุดโทรม แต่หลวงปู่ยืนยันว่าอยู่ได้ และเข้าไปจำศีลภายในกุฏิตั้งแต่เวลา 7 โมง จนถึง 6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง สร้างความกังวล ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก นายชะอ้อนทิพย์อักษรอายุ 66 ปี เป็นมัคคทายกประจำสำนักสงฆ์วัดน้ำอ้อมกล่าวว่า ตอนนั้นชาวบ้านเป็นห่วง หลวงปู่มาก เพราะไม่รู้ว่าปริมาณน้ำจะสูงขึ้นอีกหรือไม่ ชาวบ้านพยายามนิมนต์ให้หลวงปู่ออกจากพื้นที่ แต่หลวงปู่แจ้งว่าอยู่ได้ ตอนนั้นทำได้เพียงผลัดเปลี่ยนให้ชาวบ้านมาดูสถานการณ์น้ำ และมาหาหลวงปู่ทุกวันเท่านั้น นอกจากเวลานั้นหลวงปู่จะจำศีลอย่างเดียว ส่วนใหญ่ชาวบ้านเป็นห่วงโครงสร้างของกุฏิซึ่งเป็นโครงสร้างไม้เก่าๆ และคับแคบประกอบกับหลวงปู่ชราภาพมากแล้ว ขอขอบคุณข้อมูล หลวงปู่เฉย จากเพจพระเหนือโลก โลกลี้ลับ โดยภักดีภูริครับ